สวัสดีค่ะ เจอกันกับ มายด์ ฟอร์ดออโต้ อีกแล้วนะคะ วันนี้ มายก็จะมาแนะนำนะคะ แนวทางการแต่งนะคะ ของตัว New Ford Ranger Wildtrak นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับสองนะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาท ชุดงานที่ มายให้กับลูกค้าวันนี้นะคะ ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะคะ จะใส่ในชุดงานของ Wide Body แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยว มายจะพามาดูนะคะ งานที่ มายเปลี่ยนแปลงให้กับลูกค้านะคะ ค่ะเริ่มที่ตัวกระจังหน้าเลยนะคะ ที่มาเป็นชุดงานของ Wide Body นะคะ จะเป็นตัวฟอนต์ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เป็นตัวสีดำเงานะคะ เป็นกระจังหน้าโหดๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวกันชนหน้านะคะ ตัวนี้จะทำเป็นสีดำด้านตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ เซ็นเซอร์นะคะยังอยู่เช่นเดิมนะคะ ไฟตัดหมอกของเขาก็มีอยู่แล้วนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้เป็นของตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ที่มาเป็นชุดงานของ Wide Body ค่ะสำหรับตัวไฟนะคะ ไมค์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรให้กับลูกค้านะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าโคมเดิม แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับตัว Daylight ค่ะ ในส่วนชุดงานของ Wide Body นะคะ เขาจะตีโป่งเข้ามาประมาณหนึ่งคืบประมาณนี้เลยก็คือเท่าๆกับตัวกระจกมองข้างให้กับลูกค้าเลยนะคะ ตีโป่งหน้าตีโป่งหลังให้กับลูกค้านะค่ะ ขนาดซุ้มล้อของเขานะคะ ก็จะเป็นขนาดเรียบแบบนี้เลยนะคะ ดูโหดๆออฟโรดสไตล์แบบว่าเรียบหรูดูดีแล้วกันเนาะสำหรับคันนี้ค่ะสำหรับแม็กยางนะคะ ยางตัวนี้มาจะใช้เป็นงานของ Monster เอ ที สาม นะคะ ขนาดยางของเขาจะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ลายแม็กก็จะเป็นลายดอกไม้นะคะ สำหรับด้านหลังอย่างที่ไมค์บอกนะคะ เขาจะตีโป่งออกมาเช่นกันนะคะ ถ้าเราดูเป็นมิติเราจะเห็นในมุมนี้นะ ฝาถังนะคะ ถึงจะทำเป็นงานของ Wide Body เราก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ เป็นฝาถังตัวนี้ล็อกสองชั้นให้กับลูกค้าเลยนะคะ ในส่วนด้านท้ายนะคะ ไฟก็ยังเป็นไฟตัวเดิมนะ Wildtrak ของเรานะคะ เขาจะมีตัวนี้เลยเป็นตัวกล้องมองหลังนะคะ ให้กับลูกค้าเพิ่มความปลอดภัยให้นะคะ แล้วก็ฝาท้ายของเขานะคะ จะเป็นตัวฝาท้ายผ่อนแรงค่ะ ไม้แค่ใช้มือเดียวยกนะคะ ตัวนี้ก็สะดวกสบายมากๆเลย กันชนท้ายนะคะ ตัวนี้ก็ยังคงเป็นงานของเดิมๆเลย เซ็นเซอร์ก็ยังอยู่เช่นเดิมอย่างที่ไม้บอกนะคะ ค่ะ เป็นไงบ้างสำหรับตัว Wildtrak คันนี้นะคะ อย่างที่ไมค์บอกว่าอ่าแต่งไม่เยอะนะคะ แต่เน้นในเรื่องของอ่าออปชันที่เขาเพิ่มเข้ามาก็คือตีโป่งออกมาเป็นชุดงานของ Wide Body นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับแม็กนะคะ ขอบ สิบแปด ตัวนี้เลยนะคะ น่าจะถูกอกถูกใจลูกค้านะคะ ที่กำลังดูนะคะ ช่องทาง YouTube ของ มายด์ ฟอร์ดออโต้ อยู่นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรหามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะคะ มายินดีให้คำปรึกษานะคะ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนชุดแต่งแบบไหนนะคะจะเป็นสไตล์ Full Option แบบจัดเต็มนะคะ หน้าเหล็กหรือว่า Wide Body นะคะ ชุดยกนะคะในหลายๆสเต็ปนะคะ อันนี้ไมค์ก็สามารถทำให้กับลูกค้าได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ